สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้ช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงครับพี่น้องครับ มื้อนี้อากาศร้อน แดดจ้า อาศัยห่มเฟียไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ่ายความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งกันถ่ายคลิปให้พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน มื้อนี้เฮาเล่นอยู่บางปูพี่น้อง เทศบาลบางปู พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อแลงนี้นะครับ เวทีเฮาไปแล้วแล้วพี่น้องครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ในตอนนี้ ตอนนี้เป็นการพักยก เป็นอีกนาทีของอีกนาทีหนึ่งครับพี่น้องครับ หน้าที่ของเครื่องประดับด้วยกัน โอ้ยอดผักบุ้งไปแต่กินกับตำบักหุ่งแซ่บพี่น้องเป็นยอด น้อยๆจังสิหวาน นี่อยู่ใต้เวทีพี่น้องโอ้เย็นดี เวทีหันตั้งแล้วก็สิมีโฮมเซา จังซี่ล่ะพี่น้อง บัดนี้เป็นหน้าที่ของ ฝ่ายประดับบัตรที่นี่ ฝ่ายเวทีแล้วไม่มาจับคือ <laughs> ตอนนี้ตู้ฟังนั้นกำลังขึ้นพี่น้อง
มันเป็นให้หลุดตายอ่ะเห็นโจโลอยู่เนาะ
ขาดไฟขาดไฟรอไฟอยู่
กีฬาลูกฤดูกาลซะ
ตู้ฝั่งนี้กำลังสิขึ้นพี่น้องแต่รอไฟอยู่ โอ้ร้อน ร้อนแดดไหม้ ห้องน้ำแต่พ่อสอได้เนาะเนาะใส่ได้บ่เนาะเนาะ อยู่ติดถนนใหญ่ครับพี่น้องครับ ติดกับถนนใหญ่เลย เข้าห้องก่อนพี่น้อง โอ้ แม่น อันไหนกินเอ็มร้อยสิบ่ง่วงเลย <laughs> ถ่ายคลิปก็ง่วงนอนได้จังได๋ ตอนนี้เป็น <laughs> นี่ไฟประดับเขากำลังเร่งกำลังทำงานพี่น้อง แต่ส่วนเวทีเพิ่นแล้วแล้ว เอาพ่อค้าแม่ขายก็ฟ้าวมาเด้อนะครับตอนนี้กำลังอยากน้ำ เอาไปหอบสารมาแต่ไสเนี่ยเขาเฮ็ดงานกันจนสิแล้วเบิดแล้วแม่นแม่ <laughs> หอบสาดกับหมอนมาแต่ไสเนี่ย คล้ายๆคือมาแต่ซันไฮโลแต่นั่น <laughs> กระเป๋าผ้าย จับมืออีกแล้ว <laughs> สู้ๆเด้อวะ สู้ๆเด้อวะ <laughs> ตากแดดหลายแหล่หมดแล้วพี่น้อง คนขาวๆแหล่หมดเลย หาความขาวบ่พอเลย สู้ๆยายนายสู้ๆ
ครับครับครับ
เออ เฮ็ดไปพร้อมยิ้มไปนำอย่าหน้าบูดเด้ เออหมวกก็มีลืมใส่หมวก นอนเมื่อคืนนี่ยุงกัดบ่ฮู้เมื่อพี่น้องนอนหลับเออ พ่อเขาเจ้าว่าหลับแล้วบ่ย้านน่ะแหม เสือมาก็บ่ย้านหั้นหลับแล้ว เอาเลยรวดเดียวจบเก่งไปเลย
ล่ำลากันล่ำลากัน
ลำลากันวะ
ล่ำลากัน
โอ้ย
เขาว่าพญานาคบอกว่านะ
ตาเอ้
ว่าเจ้าเต้นดีเจ้าเฮ็ด
ยขาวอันช่ำ
ว่าเออเต้นว่าแบบทันสมัยดี
ฮะ
ตอนเต้นของเจ้าเวลาเจ้าเฮ็ดที่กลางปีจั่งซี้หมายความว่าเราเฮ็ดดีดีทันสมัยดีดีปานนั้นว่า
ท่านสมัยดีวะ
มันเท่ตัวมันมันดูดีมันดูดี
เออมันเท่เนาะ เออมันเอาหัดเอาหัดเอา
เทคโนโลยีเจ้าแม่นมีการเฮ็ดจั่งซี้นะจั่งซี้นะ
เวลา เออเวลาเฮาหาแป๊บไปเฮาก็เต้นไปนำหัดเอา
เออ
<laughs>
เฮ็ดงาม
งามแม่นบ่
ดูดี
เออ
ทันสมัย
เนาะเป็น
เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีอะไรใหม่
แข็งแรงแม่น เนาะ นี่คือบรรยากาศในช่วงนี้พี่น้องความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ กำลัง เวทีเฮาใกล้สิแล้วแล้ว นี่ ห้องน้ำกำลังมาซ่อมใหม่พี่น้อง สิให้ทันงานนี่สิทันบ่ <laughs> โอ้ยแต่กี้มันบ่เห็นบ่มาเฮ็ดหมู่เจ้าก็ได้ ฮอดยามสิ ใส่แล้วเขาสิมาเฮ็ดมันสิทันจั่งใดนี่แหม <laughs> โอ้ นายนายนาย <laughs> พ่อค้าแม่ขายกำลังมาพี่น้องแต่ว่าบ่ทันพ้อร้านน้ำจักอันอยู่ มีแต่ร้านแมงทอดไปซั่น เอาร้านน้ำฟ้าวมาเด้อนะครับตอนนี้หิวกำลังหิวน้ำ มาตอนนี้ได้ขายดีโพดร้านร้านน้ำ แมงทอดลูกชิ้นทอดไปซั่น ตู้ฝั่งนี้ขึ้นแล้วพี่น้อง บอกว่ามันเสียงฟ้าฮ้อง แดดจ้ามันสิมีฟ้าฮ้องก็โพดเว้ย นี่คือ ด้านหลังเวที เออใครเนี่ยแต่ลมพี่น้องลมหลวง
ถ่ายงาน
หันบ่ลมนี่โอ้ยอยู่บ่ได้เลย
ทางแมงเขามีผลเอาเป็น นี่นี่ พอหัน โอ้ยมันนั่น ป้ามาหายซะเนาะเขามีท่าเขาอยู่ตรงหัวตับเต้นพัง
นั่นล่ะกลางง่อยนั่นล่ะลูกนั่นล่ะมันเหมาะแล้ว
แมน
อาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้พอในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ นี่คือความเคลื่อนไหวในช่วงนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ติดตามกัน อย่าลืมมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมมาให้กำลังใจครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่เมื่อแรกนี่อยู่บางปูเทศบาลบางปูครับพี่น้องครับสมุทรปราการอย่าลืมมาให้กำลังใจอยู่ติดถนนใหญ่ครับพี่น้องครับ นั่นรถแล่นผ่านลื่นๆพี่น้อง เอาเจอกันคลิปหน้าขออยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนครับ